พลอยตาเสือคืออะไรแล้วเกี่ยวอะไรกับเสือวันนี้ลองไปฟังกันค่ะ พลอยตาเสือนะคะหรือว่า TigerEye นะคะมีอีกชื่อเรียกหนึ่งว่าคตไม้สักนะคะ ลักษณะก็คือจะเป็นลักษณะเป็นริ้วๆนะคะแร่สีออกแดงอมน้ำตาลนะคะซึ่งลักษณะของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับตาของเสือเลยนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีชื่อเรียกว่าเป็นพลอยตาเสือนั่นเองค่ะหรือว่าในภาษาอังกฤษก็จะเรียกกันว่า TigerEye ค่ะ สำหรับพลอยตาเสือนะคะจะเป็นแร่ในตระกูลเดียวกับแร่ Quartz นะคะดังนั้นก็จะอยู่กลุ่มเดียวกับแร่ที่เป็นอัญมณีเช่น amethyst นะคะสีม่วงแล้วก็ rose quartz ที่มีสีออกชมพูนั่นเองค่ะแต่ตัวคตไม้สักหรือ tiger eye เนี่ยจะมีสีออกน้ำตาลอมแดงอมเหลืองนะคะลักษณะจะคล้ายกับตาของเสือเลยค่ะ และแน่นอนนะคะเมื่อเป็นอัญมณีที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับแร่ Quartz ความแข็งของเขาก็จะเท่ากับแร่ Quartz หรือว่าเท่ากับ amethyst หรือ rose quartz ก็คือความแข็งของแร่ตัวนี้จะอยู่ที่เจ็ดนั่นเองค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะพลอยตาเสือเนี่ยมักจะมีการเจียระไนนะคะในรูปแบบของการ เจียระไนเป็นรูปหลังเบี้ยหรือว่าหลังเต่านะคะหรือจะมีการเจียระไนเป็นในลักษณะของลูกปัดนะคะเพื่อโชว์ลักษณะของตาเสือนั่นเองค่ะ แหล่งที่เราพบอัญมณีชนิดนี้นะคะหรือว่า Tiger Eye เนี่ยเราจะพบได้ในประเทศบราซิลนะคะออสเตรเลียอินเดียไทยพม่านะคะแล้วก็พบในประเทศแอฟริกาด้วยค่ะ สำหรับความเชื่อของอัญมณีตัวนี้นะคะ ว่ากันว่าสำหรับคนที่สวมใส่อัญมณีตาเสือหรือว่า Tiger Eye เนี่ยจะช่วยปกป้องคุ้มครองนะคะจากสิ่งชั่วร้ายนะคะแล้วก็อันตรายต่างๆรวมทั้งปกป้องจากสิ่งที่ไม่ดีนะคะไม่ให้เข้ามา สู่ตัวผู้ที่สวมใส่ด้วยค่ะ